สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำเสนอบอนใบกาบนะครับ ที่มีชื่อว่ากาบวิรัญญาครับเพื่อนๆครับ บอนสีกาบวิรัญญานะครับ เป็นบอนกาบที่มีสีสันสดใสมากนะครับ มีสีเข้มมากนะครับ ถ้ามองผิวเผิน สีก็คล้ายๆ จำพวกปราสาททองนะครับ นี่ครับมีเส้นใบนะครับ และกระดูกนะครับ เป็นสีออก เขียวอมเหลืองนะครับ นี่นะครับ จะเหมือนถ้าดูผิวเผินเนี่ยเหมือนปราสาททองนะครับ เหมือนปราสาททองหรือว่า เศรษฐีเงินล้านนะครับ ที่เป็นบอนป้าย แต่เนี่ยพื้นใบจะเป็นสีแดงนะครับ นี่กระดูกบางอันจะเป็นสีเขียวนะครับ เส้นใบนะครับ มันจะปนกันนะครับ มีสีเขียวอมเหลืองนะครับ นี่สังเกต ใบจะเหมือนผักกาดนะครับ นี่บอนกาบที่มีความสวยงามมากนะครับ กาบวิรัญญานะครับ เพื่อนๆครับ ใครที่ชอบใครที่นิยมบอนกาบผมว่าอย่าพลาดเลยนะครับ ควรจะมีเก็บไว้นะครับ ดูนี่ครับ ก้านนี่เป็นเหมือนผักกาดเลยครับ แต่กินไม่ได้นะ <laughs> เอาไปชมเฉยๆนะครับ นี่บอนสวยงามนะครับ หนาวละเริ่มเข้าหน้าฝนเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ เราก็ควรมาชมบอนกันนะครับ มาเล่นบอนกันเหมือนเดิมครับ ตามบทวัฏจักรครับของปีนะครับ ช่วงไหนร้อนก็อาจจะแย่นิดนึงช่วงไหนฝนมาก็โอเคนะครับ แล้วบอนสีนะครับ ก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ มีความงาม แตกกอแตกใบ อย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามสวนบอนสีคุณธรรมเพิ่มกันอีกเยอะแล้วครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณว่าที่เพื่อนๆที่จะเข้ามาติดตามเลยครับ โอ้ที่พูดไปก่อนเลย เอาละครับมาดูกันครับ มาดูความงามของบอนสีนะครับ กับคนรักบอนสีด้วยกันนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ดูให้มีความสุขนะครับ ชิมดื่มกาแฟไปตอนเช้าๆมานั่งดูกันนะครับ อย่างนี้มีความสุข เราจะคุยกันรู้เรื่องเพราะเราชอบบอนเหมือนกันนะครับ และ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ต้องลาไปกับความงามของกาบวิรัญญานะครับ และมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับสวนบอนสีคุณธรรมดูซิว่าผมจะเอาบอนอะไรมาให้ชมบอนเก่าบอนใหม่อีกมากมายนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม